สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนทั้งฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศและแฟนคลับ สุหม่องสุบ่อนนำเด้อจ้า มื้อนี้ช่องฮักนกชาแนลสิพามากิน
<laughs> ตำปากน้ำครับมื้อนี้ พาพี่พาน้องมากินตำปากน้ำครับ เบิ่งเคยแต่ซอยจุครับมื้อนี้จัดมาแบบตำครับนี่ เป็นส่วนหนึ่งของงัวครับ เป็นอยู่ในวังปากเพิ่นนี่แหละ ปากน้ำเพิ่นเอิ้นว่า ตำแบบเผ็ดๆจวดจาดครับมื้อนี้ เอาน้องวุ้นคือบ่เว้ามื้อนี้ มีทั้ง หน่อไม้ไล่
หมักแตง
หมักแตงน้อย
ผักกาดขาว
ผักกาดขาวยกและกินน้ำเด้อครับเด้อพี่น้องยัง
แล้วก็ผักกาด ผักสลัดจ้ะผักสลัด
ผักสลัดกรอบทางพี่ก็สิเป็นมักแข้งครับ มักแข้งหน่วยงามๆ
อันนี้ก็เป็นผักกระถินจ้ะ
ผักกระถินข้างหัว
บักถั่วจ้ะ
บักทั่วปีครับแซ่บๆน้ำกันพี่น้องขอบคุณพี่น้องที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจเนาะบ่ว่าสิเข้ามากดเข้ามาเบิ่งซื่อๆส่ำนี้ก็เป็นกำลังใจให้กันแหละครับบ่ว่าสิเป็นทางแฟนเพจ
จ้ะ
Facebook หรือว่า YouTube เนาะบางหม่องบางบ่อนเพิ่นน้ำท่วมเพิ่นก็ยังเบิ่งให้ได้เพิ่นว่า น้ำท่วมครับฝนตกเนาะพายุ ใส่เลยบ่เฮา
จ้ะ
ใส่เลยจ้ะ
ห่วยสอนสองเลยแหละครับคำแรกแหกหมานแซ่บๆกินเพื่อพี่เพื่อน้องนำเด้อมื้อนี้
อันเดียวกับพ่อดอก อุ๊ย แต่อันนี้ใหญ่
อืม
กรอบๆกรุบๆเพิ่นว่า
แซ่บจักโลกมื้อนี้พ่อดำ
ห่วย ก็สิหลายโลกอยู่แหล้ว
มื้อนี้ให้100ลูกเด้อจ้า
ให้พันโลกจ้ะ
ตำคือเราตำปลาหมึกตำอันนี้ธรรมดานี่แหละครับ แต่ว่าแซ่บกว่าซอยจุขมอยู่หน่อยนึง <laughs>
แซ่บเนาะ
ต้มเปื่อยๆ ทางเพจฮอด 50,000 ผู้ติดตามกันครับที่เลี้ยงหมูหันน้องวุ้นน้องวาย
อืม
50,000เลยอ่ะ
ไปซอยกันถล่มเด้อจ้า
ถล่ม
เจ้าก็ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์อ่ะ
ถ้าว่าพี่น้อง
หน่อไม้ไล่ก็จักเบิดเลยแหละ
ถ้าฮอด50,000นี่ได้กินหมูหันเหรอ
แม่น
ตอนนี้ยังทำได้อยู่พ่อดำ
40,000น่ะ
อี
ต้มเปื่อยคัก ต้มงัวนะครับบ่แม่นต้มคน ต้มคนเปื่อยนี่คือขี้ตั๋วเพิ่นว่า
พี่จัว
อยู่ในงัวน่ะบ่กินได้แต่เขามัน
ตีนมันก็กินได้
แม่น หูก็กินได้
หูเอ้ยหูนูนน่าสิมักนะ
ยำกรอบๆกรุบๆอ่ะ
นั่นแหละ
ผักกาดขาว
พี่น้องบ่ต้องสงสัยจ้ะถ้าว่าเป็นหมูนี่น้องวุ้นมักก้นมันจ้ะ
หือ
มักหางมัน
อ๋อ
อันนี้เด้ มักอยู่บ่
มักจ้ะ
มันกึดดีเนาะ
แม่น กินผักกัน
ทำไปบ่อยากอ้วนก็กินผักหลายๆ พี่น้องเพิ่นแซวมา มาแข่งงานหนึ่ง
ก็บ่เอิ้นว่าส่วนหนึ่งโลด
ส่วนหนึ่งก็ได้
หน่อไม้ไร่นี่บ่ค่อยได้กิน
แม่น
รู้ละเป็นหยังคือบ่ได้
อยากเบิดยามแหละครับ หน้าที่ฝนตกอีกเทื่อหนึ่งก็ปลาลงตอนลงลีก็เบิด เบิดหน้าฝน
แต่น้องวุ้นคือคนละ คิดบ่คือกันน่ะ
คิดแนวใด
คิดว่ามันไหลเลยบ่ได้กินจักเทื่อ เอ้า
บ่ได้กินหยัง
บ่ได้กินหน่อไม้ไร่
ตอนมัน เผ็ดบ่
ก็นิดหนึ่งจ้ะ
เผ็ดก็แซ่บจวด เอาคนจอยเอา
มากินซอยกันเด้อจ้า
เอิ้นพี่น้องมาซอยล่ะ
คนจอยบ่ไหวบ่คือเอิ้นพี่น้องมา
อ้าวก็อยากให้พี่น้องกินนำนี่ล่ะ
กินซอยกันเนาะ น้ำเห็นบ่
แต่น้องอุ่นว่าอันหม่องน้ำมันน่ะสิน้ำกึดๆ
ลองมึง จัดหนักจัดเต็มครับมันเนี่ย เกือบ2 โล ก็สิว่าเกือบไปซื้อมา2 โลน้องนกแบ่งไปอีกครึ่งหนึ่ง พี่น้องบางคนเพิ่นก็ถามเนาะแม่นกคือบ่ได้มากินนำเพิ่นเฮ็ดงานครับเพิ่นตำให้แล้วก็ไปกินโลดเพิ่นว่า
บ่หัวซาเลยเหรอ
เพิ่งเฮิงเพิ่นจังสิมากินนำเทื่อหนึ่งครับ
เรื่องทุเรียนเลยล่ะ
อืม
พันธุ์ทุเรียนเพิ่นมักอยู่
พ่อดำมื้ออื่นอยากกินทุเรียนเดะ
ไม่ใช่ยาม
มันไม่ใช่น้ำ
ขนาดต้มเปื่อยยังกึดเนาะ ตอนยังไงซอยเอง
ถ้าว่าบ่เปื่อยเด้ สิเป็นปานใดเนาะ
พี่น้องอย่าลืมซื้อของซอยด้วยครับเด้ออยู่ใต้คอมเมนต์ มีคือเก่า
บ่ว่าสิเป็นไข่
แคบหมู
กระเทียมโทนปุกใหญ่ปุกเล็ก
หลีอยู่ข้างหน้า บอก
คูณสองเลยน่ะ
ตำพริกแห้ง ตอนใหญ่ๆซอยเอง <laughs> มาพี่น้องเพิ่นสิว่าคือซอยตอนใหญ่แท้ขี้คร้านซอยบ่เพิ่นสิว่า
บักแตงซอยลดความเผ็ดเด้อจ้ะ
แม่น หวานเนาะ
แม่นน้ำลายนะแม่
ต้องลอง
อื้อหือ
มักถั่วปีนี่ตำแซ่บครับ
ทั่วปี
นี่ตอนพริก <laughs>
มักแตง
แซ่บจากโลกครับมื้อนี้
ร้อยเอ้ยพันโลกจ้ะ
เอาแม่
กินก็คือกินออกกำลังกาย
เหงื่อพดบ่
แม่นจ้ะ
แต่กินกันยังเหือปานนี้นี่ เอามาคนจอย ตอนนี้ไง ครึมฟ้าครึมฝนมาอีกแล้วครับ ตำเนื้อเข้าท่าคือกัน เผ็ดๆจวดๆ
แตงมีดีมีหมักแตง หมักแตงน้อยกรอบเนาะ
แตงขี้ไก่
บ่กินแหละ
คูณสองก่อน
อืม
เผ็ดใส่จวด
บ่ไหวแล้ว บ่ไหวแล้ว
เผ็ดแห้ง เผ็ดแห้งก็กินน้ำครับ
บ่จ้ะ เผ็ดญ้อน หน่อไม้
คำบอกกัดมันผัดแสบเนาะ กินใส่กับหน่อไม้ อิ่มแล้วบ่
สิเอาจนเบิดพู้นจ้ะ
อื้อหือ
เหลือพริกแล้วครับ <laughs> สู้ตายบ่ อืม อืม อืมหมดอยู่ใต้บาดาล หมดอยู่ใต้บาดาล เฮ็ดได้หลายอย่างนะพี่น้องเอ้ยพี่น้องมักซอยจุนี่ก็เฮ็ดแจ่วขมๆใส่ พี่น้องมักตำจวดแบบนี้ก็เอามาตำครับ
แต่ตอนนี้มันเบิดแล้วจ้ะ
<laughs> อิ่มอยู่บ่ครับ
อิ่มจ้ะ
โอ้อิ่มครับเพิ่นว่า <laughs> เอา มื้อนี้ให้น้องวุ้นขอบคุณพี่น้องครับมื้อนี้
<coughs> กะขอบคุณสำหรับคนที่ซื้อของนำเด้อจ้า ขอให้ ร่ำรวยร่ำรวย สุขภาพแข็งแรงแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี
ครับ ผู้ค้าขาง่ายมือก็ขอให้ขายดีๆร่ำรวยร่ำรวยกันทุกๆคนเด้อครับเด้อสำหรับมื้อนี้วันนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ
จ้ะ
จ้ะ
สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ